เมื่อสถาปนิกหนุ่มหล่อหน้าตาดีที่กำลังจะควงแฟนสาวดีกรีนักเรียนนอกเข้าพิธีวิวาห์อย่างอลังการจนหลายคนอิจฉา แต่อยู่ดีๆโจทย์เก่าของเขาดันโผล่มาบุกถึงกลางงานแต่งถึง 3 คนจนกลายเป็นงานแต่งที่วายป่วงสุดๆ คนแรกคือแจนแฟนเก่าที่เคยถูกนบทิ้งไป และดูเหมือนเธอจะยังมีใจให้กับนบอยู่ คนที่2เนี่ยอุ้มท้องมาเลยค่ะโบนัสเพื่อนของนบที่ตามมาทวงความยุติธรรมอ้างว่านบคือพ่อของลูกของเธอ และก้องเกย์หนุ่มเพื่อนสนิทของนบตั้งแต่สมัยมหาลัยที่เขายังเชื่อสุดใจเลยว่านบเป็นเกย์เพราะว่าเคยมีอดีตกับเขามาก่อนค่ะ จากงานแต่งที่ดูโรแมนติกกลายเป็นว่านบจะต้องมาเคลียร์อดีตของตัวเองซะงั้นค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าด้วยความที่มันเป็นละครเวทีทั้งแสงสีเสียงหรือฉากสามมิติในโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยคาดหวังได้เลยค่ะว่าบรรยากาศตอนดูมันจะได้ feel เหมือนเราได้ไปงานแต่งจริงๆแน่ๆ แต่ชีวิตจริงนะคะ คงไม่มีงานแต่งไหนที่ทั้งอลังการงาน production แน่น และวายป่วงดูสรวนขนาดนี้แน่นอน แถมนบก็ดูเจ้าชู้ใช่เล่น ไม่รู้ว่านอกจาก 3 คนนี้ในงานเนี่ยแขกคนอื่นๆ จะมีใครมาเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า นอกจากจะได้เจมมามาเล่นละครเวทีเป็นครั้งแรก แล้วยังพลิกภาพจำไปอีก รับบทเป็นหนุ่มเจ้าชู้ค่ะ แถมยังได้นางเอก musical คนใหม่พลูภัทรจรีที่น่าจับตามองสุดๆ เพราะว่าน้องเคยประกวด The Voice Kids ทำเอากรรมการหันมาครบทั้ง 3 คนตั้งแต่ตอน 9 ขวบมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราคาดหวังเพลงเพราะๆจากน้องได้เลยค่ะ ตามไปดูด้วยกันค่ะ วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆ The สรวนมิวสิคัลเปิดการแสดง 7-23 พฤศจิกายนนี้ ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ราคาบัตรก็จึ้งมากนะคะ เริ่มต้นเพียง 800 บาท คิดซะว่าเป็นค่าใส่ซองให้คู่บ่าวสาว หาซื้อบัตรได้แล้วตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลยนะคะ